เป็ดปักกิ่งเดอะซีรีส์กลับมาแล้วทุกคน รอบนี้เราจะพาไปกินแบบ Unlimited สั่งได้ไม่อั้น มาพร้อมกับงานติ่มซำแบบฉ่ำๆ เข็นมาเป็นรถเข็นมาให้เลือกกันถึงโต๊ะ แถมเขายังมีอาหารให้เลือกกันแบบจุกๆ อย่างนี้เลย วันนี้จะจบตรงไหนไปดูกัน อยู่กันที่ย่านประดิษฐ์มนูธรรมนะครับแถวๆพระราม 9 นี่แหละ ได้ยินเขาร่ำลือถึงความคุ้มค่าของที่นี่ก็เลยมาลองครับ ห้องอาหาร East Ocean โรงแรม SC Park โรงแรมจะอยู่ใกล้ๆสี่แยกประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ มาจากพระราม 9 ไม่ไกล เคยได้ยินชื่อเสียงเกี่ยวกับบุฟเฟ่ต์ติ่มซำของเขามานานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในแพ็กเกจของเขาเนี่ยมีเป็ดปักกิ่งให้เรากินแบบไม่อั้นเลย เรียกได้ว่าจะกินเป็ดแบบยกเล้าเขาก็ไม่ว่าเรา ในส่วนของราคาแพ็กเกจก็จะตามนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราซื้อ voucher มาจากงานท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้ว เป็ดปักกิ่งเนี่ยจะมีให้ทั้งมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นเลยนะครับ มื้อกลางวันเนี่ยจะเป็นติ่มซำเนอะส่วนมื้อเย็นเนี่ยก็จะเป็นอาหารแบบอาหารจีนเต็มรูปแบบนะครับ เลือกเอาตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลย อาหารก็จะมีประมาณนี้นะครับ เยอะมากๆเลยนะ ตอนแรกก็นึกว่าจะมีแต่ติ่มซำนะครับ แต่ว่าอาหารอื่นๆเนี่ยก็ยังพอมีให้สั่งได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่อิ่มแน่นอนงานนี้ เก๊กฮวยชาเย็น refill นะครับ เก๊กฮวยไม่หวานนะ อยากได้ความหวานขอซีรัปจากพนักงานได้เลย ซอสเป็ดปักกิ่งที่นี่จะไม่ข้นมากนะครับ หวานเค็มลงตัว รสชาตินัวกำลังดีเลยครับ เป็ดมาหรือยังหิวแล้ว เรามาตั้งแต่ช่วงห้องอาหารเปิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็ดเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งก็สามารถสั่งติ่มซำรอก่อนได้เลยนะครับ ติ่มซำเนี่ยถ้ามาช่วงเช้าเนี่ยมันจะยังออกไม่ครบเนอะเพราะเขาบอกว่าที่นี่เป็นติ่มซำแบบปั้นกันสดๆเลยนะครับ แล้วก็นึ่งแบบวันต่อวัน ก็เลยอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ แนะนำให้สั่งเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าพอสักใกล้ๆเที่ยงเนี่ยคนเข้ามาเยอะมากๆ อาหารก็จะเริ่มนานขึ้นนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ สั่งแต่พอทานนะ เพราะว่าเขาเข็นมาถามเราตลอดเลยว่าจะรับอะไรเพิ่มไหมแล้วค่อยสั่งเอา ติ่มซำของที่นี่หลาย ๆ อย่างอร่อยดีนะครับ คุณภาพใช้ได้เลย ชิ้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกทานได้หลาย ๆ อย่าง ซึ่งนี่แหละมันคือเสน่ห์ของการมาทานติ่มซำแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ยิ่งเขาเข็นมาแบบเนี้ยมันให้ feel แบบย้อนยุคดีนะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะ เรามาที่นี่เพราะอะไร เรามาเพราะเป็ดปักกิ่งครับ อย่าลืมเผื่อท้องไว้รอน้องกันด้วย นี่เผื่อแล้วใช่ปะสั่งไม่ยั้งเลยซี่โครงตุ๋นอันนี้อร่อยนุ่มมากเลยนะครับ ลองสั่งมาทานกันดู ห้องอาหารนี้เขาก็จะรวมคนที่มาทานอาหารจีนแบบ à la carte ด้วยนะครับ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะครับ วันนั้นที่เราไปทานเนี่ย ก็ของเขาทำออกมาได้ดีแล้วก็อร่อยใช้ได้เลย อันนี้คือรถติ่มซำมาจอดที่โต๊ะเรารอบที่เท่าไหร่แล้วใครจำได้บ้าง เป็ดปักกิ่งยังไม่มาอีกเหรอ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เตรียมกระเพาะมาอย่างดีเลย ของกินเขายังมีอีกหลายอย่างอะที่เราอยากชิมเนาะ อย่างหูฉลามอันนี้ก็ใช้ได้เลยครับ อย่าลืมสั่งกันนะมันคุ้มมากๆ ลืมพูดไปเลย เป็ดปักกิ่งของที่นี่นะครับเราสามารถสั่งได้ 3 ไซส์นะ เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์กลางแล้วก็ไซส์เล็กนะครับ ไซส์ใหญ่ก็คือมาเต็มตัวเลยประมาณ 16 ชิ้นนะครับ ไซส์กลางก็คือ 8 ชิ้น แล้วก็ไซส์เล็ก 4 ชิ้นหรือ 6 ชิ้นนี่แหละครับ แต่รู้สึกว่าสามารถสั่ง custom ได้อยู่นะครับ ใครที่มาเป็นกรุ๊ปใหญ่เนี่ยเราก็สามารถสั่งให้เขาทำจานใหญ่มาให้ได้ แล้วอีกอย่างก็คืองานติ่มซำที่นี่นะครับเขาปั้นออกมาได้สวยมากๆเลย เรียกได้ว่าน้องขึ้นกล้องสุดๆเลยครับ แต่สุดท้ายก็เข้าปากไปซะ เข่งแรกผ่านไป เข่ง 2 เข่ง 3 ค่อยๆผ่านไปยังไม่สะใจนะครับ สั่งซุปมาทานกันอีกคนละถ้วย จะเหลือท้องไว้ให้น้องเป็ดจริงไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเอามาตัดเลี่ยนครับ ซุปใส่กระดูกอ่อนอันนี้นะครับ น้ำซุปเชงๆนะครับ สดง่ายๆคล่องคลอแบบไม่เค็มมากครับซี่โครงหมูก็เปื่อยดีครับสำหรับอีกถ้วยที่เราสั่งมาจะเป็นซุปเสฉวนนะครับ ก็จะมีความข้นๆเหนียวๆแล้วก็รสออกเปรี้ยวเค็มครับ ยังไม่พอใจนะครับ สั่งข้าวผัดยางโจ้มาอีกถ้วยหนึ่งหอมกระทะใช้ได้เลยครับสำหรับถ้วยนี้ จะเหลือที่ไปให้น้องเป็ดจริงปะเนี่ย พระเอกของเรามาแล้วครับ เป็ดปักกิ่ง 16 ชิ้นจานใหญ่สุดไปเลย แล้วเสิร์ฟมาพร้อมกับแป้งโรตีที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ควันฉุยๆแบบนี้เลยครับ ถ้าอยากได้แป้งเพิ่มขอเขาได้ตลอดเลยนะ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ มาลองชิมความอร่อยของ East Ocean กันว่าสมคำล่ำลืออย่างที่เขาว่ากันไหม หนังเป็ดเนี่ยกรอบแล้วก็ไขมันข้างล่างเนี่ยเขาแล่ออกไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีไขมันให้เห็นเลย แล้วที่สำคัญก็คือกลิ่นหอมมากๆเลย เพราะว่าเป็ดเนี่ยเพิ่งถูกย่างเสร็จใหม่ๆออกมาจากเตาเลยครับ ใส่ผักแหนมเป็นแตงกวากับต้นหอมลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำจิ้มของเขาลงไป ที่นี่เขาจะไม่มีพริกมาให้นะครับ น้ำจิ้มตักสาดลงไปวนๆแบบนี้เลยครับ ใส่ตามความชอบนะ บางคนถ้าไม่ชอบกินหวานมากก็แนะนำอย่าใส่เยอะมากครับ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ เป็ดปักกิ่งเนี่ยต้องใช้มือกินนะมันถึงจะอร่อย นี่ใช้มือม้วนแบบนี้เลย จริง ๆ อยากจะใช้ 2 มือมากๆ แต่ว่าอีกมือนึงต้องถือกล้องนะครับ จะวางก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆดูกัน ยังไม่จุใจนะครับ สั่งเป็นโจ๊กฮ่องกงมาอีกถ้วยหนึ่งจริง ๆ สั่งไปตั้งแต่แรกแต่ว่าน้องเพิ่งมาเสิร์ฟนะครับ เพราะว่าพอเข้าช่วงมื้อเที่ยงแบบเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยนะครับในห้องอาหารวุ่นวายมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารอาจจะต้องตามสัก 1-2 ครั้งนะครับบางรอบ แต่ว่าน้องพนักงานเนี่ยบริการดีมากๆเลยนะครับ จะคอยเข้ามาสอบถามว่าขาดเหลืออะไรอยากได้อะไรเพิ่มไหมตลอดเลย แล้วก็คอยตามอาหารให้เราด้วยครับ ตอนแรกกะจะหักคะแนนที่อาหารขาดแล้วก็อาหารช้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าเห็นความพยายามความตั้งใจของน้องๆที่เขาเข้ามาบริการเราเนี่ย เขาพยายามตามให้เราตลอดเลย เพราะฉะนั้นก็บวกคะแนนกลับมาให้ในส่วนนี้นะครับ แป้งของเขาจะไม่หนามากนะครับสำหรับที่นี่สำหรับเป็ดปักกิ่งของที่นี่นะครับ บอกเลยว่าผ่านแน่นอนครับ ตามมาชิมกันได้ เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลย แต่ว่าตัวหนังเป็ดเนี่ยจะมีความมันอยู่สักนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมองหาอะไรมาตัดเลี่ยนเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวการกินของเราจะสะดุดนะครับ กินแป๊บๆเดียวก็หมดจานแล้วครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ยังมีอีกชิ้น รอบนี้เนี่ยสั่งเบาๆมาเป็นจานกลางนะครับ ไซซิ่งก็จะประมาณ 8 ชิ้นที่บอกไปก่อนหน้านี้เนอะโดย rate ราคาประมาณพันต้นๆนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลย ถ้าใครไปเดินงานท่องเที่ยวได้ราคาต่ำกว่านี้แนะนำให้ซื้อไว้เลยนะครับ และตามมาลองชิมเป็ดปักกิ่งที่เราพามาดูวันนี้กันดูว่าอร่อยจริงอย่างที่เราบอกไหม ที่โรงแรม SC Park ห้องอาหาร East Ocean สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า เจอกันครั้งหน้าจะพาไปกินเป็ดปักกิ่งที่ไหนติดตามนะ แล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บาย